ตำนานหมาดำแห่งเกาะอังกฤษไม่มีเรื่องเล่าแล้ว ในเกาะอังกฤษจะมีตำนานหมาดำอยู่นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายที่ชาวบ้านพากันเล่าลือว่าถ้าหากใครก็ตามที่พบเห็นมันคนคนนั้นจะต้องพบกับจุดจบที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากเลยนะครับ เรื่องราวของหมาดำจากเกาะอังกฤษก็มีมานานกว่าร้อยปีแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่จะพากันเล่าถึงตำนานผีหมาดำมักจะอยู่ในรูปแบบของนิทานพื้นบ้านที่ชอบออกหากินเวลากลางค่ำกลางคืนแต่ละที่ก็จะมีเรื่องเล่าที่แตกต่างกันออกไปเหมือนกับช่องนี้เนี่ยแหละครับแต่ก็จะมีสิ่งเดียวนะครับที่เหมือนกันเลยนั่นก็คือผีหมาดำจะมีลักษณะพิเศษคือตัวมันใหญ่มากมีดวงตาที่ใหญ่โตผิดปกติและชอบออกมาจากเงามืดบางที่ก็ว่าผีหมาดำเป็นรูปร่างจำแลงของปีศาจหรือสิ่งต่างๆที่เหนือธรรมชาตินะครับแน่นอนครับว่าที่พูดอยู่นี้คือสัญลักษณ์แห่งความตาย ต้นกำเนิดแท้ๆของผีหมาดำนั้นก็ยากจะอธิบายซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมาจากไหนกันแน่และก็ไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาไม่แน่ว่าบางทีอาจจะมาจากเมืองเซลติกของประเทศสกอตแลนด์นะครับหรือได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมอังกฤษดั้งเดิมก่อนที่ตำนานผีหมาดำจะกระจายไปทั่วยุโรป ซึ่งมันก็มีความเกี่ยวข้องกับความตายและเทพเจ้าในตำนานต่างๆเช่นเซอร์เวลัสจากตำนานกรีกแกรมจากตำนานนอร์สและคีนแอนัสจากตำนานเวลส์ครับซึ่งทั้งหมดที่เล่ามาล้วนแล้วแต่เป็นหมาดำทั้งสิ้นและยังเป็นผู้พิทักษ์ Underworld หรือโลกใต้พิภพนั่นเอง โดยเรื่องราวของผีหมาดำที่โด่งดังในอังกฤษนะครับเราก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ Barghest และแบล็คชัคเรื่องเล่าของ Barghest นั้นได้ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนานจากชาวพื้นเมืองแถวๆยอร์กเชียร์เดลนะครับซึ่งมีการจดบันทึกไว้ในหนังสือวิลเลียมโฮลในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ภายในหนังสือนั้นก็ได้เล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ชอบออกเดินทางไปยังช่องเขาที่น่ากลัวเป็นอย่างมากเพื่อที่เขาจะได้ไปเผชิญหน้ากับ Barghest หรือผีหมาดำครับเพียงแต่ว่าการบุกป่าเข้าไปในครั้งนี้ชายคนนี้ก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยครับจนในเวลาต่อมาชาวบ้านก็ได้ไปเจอศพของชายคนนี้ซึ่งตามตัวมีแต่รอยบาดแผลเต็มไปหมดนะครับหน้าอกถูกฉีกเป็นชิ้นๆด้วยความหลอน Barghest นี่เองครับที่ทำให้ชาวบ้านหวาดผวาน่ากลัวเป็นอย่างมากก่อนที่มันจะออกมาหลอกหลอนชาวบ้านอยู่เรื่อยๆในแถวย่านเมืองยอร์กครับ โดยนักเดินทางที่จะออกเดินทางคนเดียวก็จะถูก Barghest ตบเข้าให้นะครับหลอกให้นักเดินทางนะครับหลงภายในป่าและหุบเขาก่อนที่จะฆ่าทิ้งไปซะดื้อๆแล้วก็หายตัวไป จนกระทั่ง สี่สิบ ปีต่อมาครับปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ก็มีการพูดถึง Barghest ว่ามันเป็นปีศาจขนาดแท้เลยที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้อย่างตามใจชอบมันเคยปรากฏเป็นชายไร้หัวนะครับจู่ๆก็หายเข้าไปในเปลวไฟในบางครั้งชาวบ้านก็เล่าอีกว่า Barghest จะทำหน้าที่เป็นเหมือนลางบอกเหตุร้ายๆและก็หายตัวไปแน่นอนครับว่าเมื่อมีชาวบ้านพบเห็น Barghest หรือปรากฏตัวที่ไหนก็แล้วแต่นะครับจะต้องมีคนในพื้นที่ตายแน่นอนเหมือนในกรณีนกแสกบ้านเรานั่นแหละครับและถ้าหากมีคนโดนมันทำร้ายนะครับบาดแผลก็จะไม่มีวันหายไปแต่ก็เชื่อว่า Barghest จะ โอ พี และไม่โดน nerf แล้วก็ตามนะครับข้อเสียมันก็คือไม่สามารถเดินข้ามแม่น้ำได้ โดยตัวถัดมาก็คือ Black Shuck หรือผีหมาดำที่มีชื่อเสียงอีกตัวหนึ่งนั่นแหละครับโดยลักษณะท่าทางรูปร่างขนาดตัวจะถูกเล่าขานแตกต่างกันออกไปบางที่ก็ว่ามันตัวใหญ่มากขนาดน้องๆม้าเลยก็ว่าได้เลยทีเดียวเชียวบางที่ก็ว่ามันไม่ได้ตัวใหญ่อะไรขนาดนั้นและในอีก สามสิบเอ็ด ปีต่อมาครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ในย่านอีสต์แองเกลียนะครับมีคนพบเห็นร่างของหมาดำที่มีขนาดใหญ่เป็นอย่างมากกำลังเดินด้อมๆมองๆไปตามทางที่มืดและออกไปยังสนามหญ้าผู้พบเห็นก็ยังเล่าอีกว่าในขณะนั้นเขาถึงกับเนื้อตัวเย็นเฉียบขึ้นมาทันทีขนลุกไปทั่วร่างกายเพราะขนาดหมาตัวใหญ่ขนาดนั้นไม่มีแม้กระทั่งเสียงฝีเท้าแถมยังมีดวงตาที่ใหญ่สีแดงเพียงดวงเดียวที่คอยกวาดสายตาไปรอบๆเมื่อผู้ใดพบเห็นแล้วก็ตามครับคนคนนั้นก็จะถูกเตือนว่าให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตเพราะการที่ได้เห็นหมาดำนะครับจะทำให้ชีวิตอยู่ไม่เกินสิ้นปีนี่แหละดังนั้นควรจะรีบทำพินัยกรรมเอาไว้แต่เนิ่นๆจนกระทั่งกาลเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับตำนานผีหมาดำก็ถูกเล่าขานต่อกันมาเรื่อยๆครับจากเรื่องราวตำนานอันเก่าแก่ของชาวสแกนดิเนเวียนะครับที่เกี่ยวกับหมาล่าเนื้อสีดำแห่งโอดินซึ่งเป็นนิทานพื้นบ้านของชาวไวกิ้งเดี๋ยวคลิปหน้าก็ไวกิ้งอีกนี่แหละครับที่พากันตั้งรกรากอยู่ที่ฝั่งนอร์ฟอล์กเพียงแต่ว่าเรื่องราวของแบล็คชัคก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับโดยเรื่องอันเก่าแก่ก็ต้องย้อนเวลากลับไปนานกว่า ห้าร้อย ปีที่ผ่านมาในวันที่ สี่ สิงหาคมปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับที่เมืองซัฟฟอล์กเหตุเกิดที่โบสถ์ไบเบิร์กนะครับในบันทึกได้เขียนเอาไว้ว่าแบล็คชัคได้พุ่งทะยานเข้ามาตบคนในโบสถ์ครับกระโจนเข้ามาภายในและคำรามเหมือนเสียงฟ้าร้องมันได้วิ่งผ่านเข้าไปในฝูงชนและฆ่าฝูงชนจำนวนมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นะครับฆ่าทิ้งหมดเลยและยังทำลายปลายยอดของโบสถ์ซะหลังคาทะลุออกไปก่อนที่มันจะกระโดดหนีออกมาครับสิ่งสุดท้ายที่มันฝากเอาไว้นั่นก็คือรอยบาดแผลนะครับทิ้งไว้ที่ประตูโบสถ์ทางทิศเหนือรอยแผลที่ว่านี้ก็ยังคงเหลืออยู่ให้เห็นในปัจจุบันนี้นะครับไปดูกันได้เลย ตำนานของ Black Shuck ในยุคปัจจุบันนี้ก็ได้ถูกนำมา modify ใหม่เรื่อยๆนะครับจนกระทั่งปี สองพันสาม มีวงดนตรีสัญชาติอังกฤษชื่อว่า The Darkness นะครับแต่งเพลงขึ้นมาชื่อว่า Black Shuck วงต่อๆมาเห็นอย่างนี้แล้วก็เอาไปทำตามบ้างนะครับก็ได้ตั้งชื่อขึ้นมาบ้างมันเป็นชื่อเพลงของตัวเองด้วยเหมือนกันครับในยุคหลังๆก็ต่อมาเรื่อยๆนั่นแหละในเวลาต่อมาก็มีการปรับปรุงและแก้ไขเขียนเป็นหนังสือนวนิยายประกอบเรื่อง The Burning Black Legend of Black Shuck นะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับถ้าสำหรับใครที่เป็นแฟนภาพยนตร์เรื่อง Harry Potter Black Shuck ก็ได้ถูก เจ เค Rowling นะครับใส่เข้าไปในนวนิยายเรื่องนี้เหมือนกันตอนนักโทษแห่งอัสคาบันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซึ่งตัวละครที่ว่านี้ก็คือ Sirius Black นั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีการเล่าถึง The Grim นะครับซึ่งเป็นลางบอกเหตุเหมือนกันตำนานผีหมาดำก็ได้โผล่เข้าไปอยู่ในนิทานพื้นบ้านของเกาะอังกฤษในหลายๆเมืองนะครับแต่ละท้องที่ก็จะมีเรื่องเล่าที่แตกต่างกันออกไปซึ่งบางพื้นที่การพบเห็นหมาดำก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับอย่างที่เมืองไรลีจิสในดอร์เซสมีชาวไร่คนหนึ่งได้ถูกผีหมาดำตามหลอกหลอนอยู่เรื่อยๆแต่หมาตัวนี้กลับไม่ทำอันตรายชายคนนี้ใดๆทั้งสิ้นนะครับจนมีอยู่คืนหนึ่งชายคนนี้เมาเหล้าเป็นอย่างมากด้วยความรำคาญที่หมาตัวนี้มันตามหลอกหลอนนะครับเขาก็ได้เอาแท่งเหล็กเขี่ยไฟนี่แหละครับไล่ทุบหมา เพียงแต่ว่าตียังไงก็ตีไม่โดนหมาสักทีครับจนหมาตัวนี้ต้องวิ่งหนีหายไปอยู่ในห้องใต้หลังคาหลบหนีชายคนนี้เมื่อชาวไร่คนนี้ตามไปดูก็พบว่าทองคำและเงินทองนะครับซ่อนอยู่จำนวนมากมายหลังจากนั้นชาวไร่คนนี้ก็ไม่เจอหมาดำอีกเลย เรื่องราวของผีหมาดำก็ยังคงเกิดขึ้นในหลายทวีปครับอย่างเช่นอเมริกา Black Dog of the Hanging Hill ครับตำนานผีหมาดำเกิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบเก้า ว่ากันว่าหมาดำตัวนี้จะคอยหลอกหลอนชาวบ้านที่ผ่านไปมาอยู่แถวเนินเขานะครับซึ่งชาวพื้นเมืองแถวๆนั้นได้เล่าไว้ว่าถ้าหากคุณเห็นหมาดำครั้งแรกแปลว่าคุณจะโชคดีเป็นอย่างมากแต่ถ้าคุณเห็นมาเป็นครั้งที่สองแน่นอนว่าซวยชิบหายครั้งที่สามมันจะตามมาด้วยเรื่องร้ายๆแน่นอนครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมามันต้องมีคนไม่เชื่อเป็นธรรมดาครับก่อนที่จะมีนักลองของไปลองของเพียบแหละต่างก็พากันหัวเราะไปตามทางนี่แหละครับมันจะเป็นเรื่องเลวไหลเป็นอย่างมากเลยเรื่องหมาดำนี่แหละหลังจากนั้นชายคนนี้ก็ไปเจอหมาดำตอนดึกๆนะครับครั้งที่สองไปเจอตอนเช้าในขณะที่กำลังลงเขาและในขณะที่เขากำลังเดินดีๆกับเพื่อนอยู่นั้นครับจู่ๆเท้าก็ลื่นกลิ้งตกเขาไปนะครับขาไปกระแทกกับเนินเขาจนขาหักไปข้างหนึ่งหลังจากนั้นเป็นต้นมาชายคนนี้ก็ไม่กล้าเดินขึ้นเขาอีกเลย ส่วนทางฝั่งบ้านเราก็ใช่ว่าจะไม่มีนะครับทางอินเดียก็มีเรื่องเล่าหมาดำเช่นกันครับชื่อว่ามหากันหาซึ่งแปลว่าสีดำที่ดีงามแจ่มแมวไปเลยโดยหน้าที่ของมันก็จะอาศัยอยู่ในป่านะครับเพื่อสร้างความหลอกหลอนให้กับชาวบ้านที่ไม่รู้จักธรรมะธรรมโมเลยวันๆดูแต่ผีถ้าใครทำชั่วก็จะถูกมหากันหาหลอกหลอนเอาได้นะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คนทำความดีที่อินเดียนั่นแหละส่วนทางประเทศไทยนะครับพระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมวเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ